เดี๋ยวดราม่าดราม่าชัวร์
โอเคงั้นตัดออก อยากระบายค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่เราอยากกิน มากระบี่ครั้งแรกในชีวิตเมื่อ สาม ปีก่อน มีคนบอกว่าอร่อยสุดในชีวิตพี่เลย แต่ตอนนั้นคืออยู่บนสนามบินขากลับแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดจะมากินต้องตกเครื่องนะคะ จนวันนี้มาเปิด Bearhug ที่กระบี่นะคะ โรตีหน้าโวก
ซานรู้จัก woke ไหม
ก็เนี่ยโวก
เฮ้ยกระแส woke มามาก
อ๋อ
ใช่เกม woke อะ
ไม่อะไรอะ
ไม่เคยไม่รู้จัก woke อ่ะ
ไม่รู้จักโวก
เอ้า เรื่องความหลากหลายความหลากหลาย
อ่าอย่ามายัดเยียดความหลากหลายให้เราเนี่ย่อ่า
ใช เดี๋ยวดราม่าดราม่าชัวร์
โอเคงั้นตัดออก พี่คะรู้ไหมคะหนูอยากกินมาสามปีแล้วอะวันนี้หนูได้มากินแล้วอะ
ถ้ามาที่นี่แสดงว่าหมูกรุบรสชาติ
เฮ้ยรู้จักหมึ
ที่ออกใหม่น่าจะหาง่ายขึ้นแล้วนะ
รู้จักหมึกกรุบแล้วเหรอคะ
ลูกชายทานตลอดค่ะ
อ่าพี่ขายมาแล้วกี่ปีนะคะ
ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปี โรตียี่สิบเจ็ดปี พี่คะทำไมต้องทุบดังขนาดนี้ล่ะคะ
ทุบให้มันนิ่มอะค่ะลูก แล้วก็รีดน้ำมันเป็นผลพลอยได้
อุ้ยนี่ดูดิน้ำมันออกหมดเลย
อืม
อุ้ยไอ้นี่ที่ทุบมาแล้ว
นุ่มนะดูนุ่มเนาะ
ทำไมมีซ่อมให้แล้วไม่ใช่ซ่อม
อืมนุ่มหนึบมาก รู้สึกมือไข่มุก Bearhug แกลองกินเลยรสชาตินัวมาก
อืมแป้งหนึบ
หนึบมากเออสุดๆเลย
เอออร่อยจริงหนึบแล้วหอม
สั่งเบิ้ลไหมสั่งเบิ้ลไหม
เออ
อืม
โอ้อันนั้นกรอบอันนั้นโรตีกรอบเออสั่งคนละจาน
อันนี้กรอบ
อร่อยนะ
อืม ปกติกรอบไปเฉยไม่ชอบเพราะกรอบแล้วมันหายไปเลยแต่นี้มันกรอบแล้วก็หนึบอ่ะโอ้ยนี่ตรงเนี้ยไส้ตรงกลางเหมือนตรงกลางของแกนขนมปัง
ตรงกลางของแกนขนมปังอะไรวะ
มาแล้วต้องดูแล
ยังไง
อืมเราเป็นคนชอบกินทุกอย่างที่หนึบอันนี้สองอันนี้สุดยอดละที่หนึ่งในใจเลยตอนนี้
โอ้
คุ้มสุดๆสามปีไหนมีไข่อร่อยไหม อืมถ้ามีไข่มันจะกลบความกรอบกับความหนึบเพราะฉะนั้น origi อร่อยมากถ้าครั้งในชีวิตใครไปหาโบโรตีต้องมากินถ้าใครยังไม่กินโรตีร้านโวกพลาดมากๆ